อีกอย่างหนึ่งครับข้อดีของเด็กพวกนี้บอกไปเยี่ยวก็จะไปนะครับก่อนนอนก็จะไปเยี่ยวก่อนเนาะ ไปไปเยี่ยวไปไปเยี่ยว ไปไปเยี่ยวก่อนไป ไปเยี่ยวไปเร็ว ไปเยี่ยวก่อนไปเข้าไปไปเยี่ยวก่อนเร็ว ครับเขาจะไปเยี่ยวก่อนนะครับ ก่อนนอนเขาจะไปเยี่ยวก่อน อ่า ล้างเสร็จแล้วตานะลูกเยี่ยวก่อนเร็วไปเยี่ยวก่อนเร็ว เยี่ยวก่อนแล้วเข้านอนไป ข้างบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะทุกวันครับก็จะไปเยี่ยวก่อนเนาะค่อยเข้านอนเนาะ พอเยี่ยวเสร็จก็จะเรียกเข้าบ้านก็จะเข้าเนาะ นะครับ เสร็จยัง ไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านได้ละ เยี่ยวก่อนนอนจะได้ปวดฉี่กลางคืน อ่ะเดี๋ยวเด้อ อ่ะอ่ะนอน อืม เอาเจ้าตัง เดี๋ยวพ่อปูให้ก่อน เดี๋ยวพ่อปูให้ อ่ะสวยๆนอนลงสวยๆเออ ก็จะประมาณนี้ครับเด็กนอนเนาะ กินง่ายนอนง่าย